สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันในช่อง ฉันแค่ลูกชาวนานะคะ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะทำ วันว่างๆ เราจะมาร้องเพลงกล่อมเจ้าหมาน้อย ร้องเพลงให้เจ้าหมาน้อยฟังกล่อมเจ้าหมาน้อย ดูดิว่าเจ้าหมาน้อยจะชอบเพลงที่ดิฉันร้องให้ฟังหรือเปล่า ว่ามันจะเคลิ้มหรือมันจะหนีนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเพราะหรือเปล่าก็ลองมาฟังดู อยากฟังเปล่าแม่จะร้องเพลงให้หนูฟังอยากฟังเปล่ามันคือไอ้น้องอ้วน แต่มันไม่อ้วนนะคะ มันชื่ออ้วนแต่มันไม่อ้วน ดูดิ เดี๋ยวแม่วันนี้แม่ใจดีจะร้องเพลงให้ฟังเนี่ย ดูดิว่าหนูจะเคลิ้มหลับหรือหนูจะเพ่นนะลองมาฟังดูลองมาฟังดู ไม่เห็นต้องอารมณ์เสียกับคำที่ฉันเอ่ยถามว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ก็แค่อยากรู้มันผิดใช่ไหมหรือไม่ควรยุ่งเรื่องของเธอ ก็ฉันนั้นคือคนรักและเรายังไม่เลิกกันใจฉันก็ยังคงหึงเธอไม่เคยตอบฉันและท่าทีของเธอก็ยิ่งทำให้ต้องระแวงไม่ได้จับผิดเธอฟ้องตัวเองทุกอย่างแสดงอาการให้ข้องใจอย่าร้อนตัวทำไมได้ทำถ้าเธอไม่ได้มีใครเสียงดังโวยวายทำไมงงที่เธออารมณ์ร้ายใส่ฉันหรือทำอะไรออกไปแทงใจของเธอจะร้อนตัวไปเพื่ออะไรถ้าใจยังดีอยู่จริงยิ่งมีอาการเท่าไรมันยิ่งทำให้ดูรู้เท่านั้นว่าฉันกำลังเข้าใจความจริงที่เธอปิดบังเอาไว้ แป๊ว เจ้าอ้วนน้อย หนีไปแล้วนะคะ แสดงว่าเพลงที่ดิฉันร้อง คงจะเพราะจริงๆค่ะ เพราะจน เจ้าอ้วน เพ่นเลยนะคะ เข้าใจแล้วค่ะว่าดิฉันคือนักร้องเสียงเพี้ยน อ้วนมานี่ก่อนอ้วนจะไปไหนอะมานี่ก่อนจะเดินหนีทำไมร้องเพลงไม่เพราะหรือไง โอ้ย ร้องเพลงให้ฟังแค่นี้ต้องวิ่งหนีมากินน้ำเลย วันว่างๆค่ะไม่มีอะไรทำก็ประมาณนี้นะคะ เมื่อเจ้าอ้วนไม่ฟังก็ไม่รู้จะร้องให้ใครฟังแล้วค่ะ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นจบเพียงเท่านี้นะคะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม